ข่าวด่วนข่าวดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้สปปลาวผ่อนผันอย่างเยอะมากๆอ่ะมีด้วยกันถึง สิบเอ็ด ข้อ และเกี่ยวข้องกับทุกคนด้วยนะ ที่จะเข้ามาสปปลาวครับ สบายดี สวัสดีครับ เมื่อวานนี้เลยนะครับ นั่นคือการแถลงข่าวนะครับของท่านนางทิพกรจันทวงศาครับ ท่านเป็นรองรัฐมนตรี รองหัวหน้าว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็เป็นรองหัวหน้าคณะเฉพาะกิจด้วยครับ ท่านออกมาแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะ ซึ่งใจความแต่ละข้อเนี่ยคือเปิดเยอะมากๆ ผ่อนผันเยอะมากๆครับ แต่ว่าทำไมถึงได้เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้เอามีข่าวออกมานะครับว่าทางสปปลาวเองเนี่ยมีผู้ติดเชื้อที่ต่ำกว่า ห้าร้อย คนเนี่ยมาเป็นเวลาค่อนข้างหลายวันนะครับ และขณะเดียวกันเนี่ยเขาได้รับวัคซีนเป็นจำนวนค่อนข้างเยอะนะฮะ ณ ตอนนี้เนี่ยร่วมไปประมาณสัก หกสิบห้าถึงหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว และขณะเดียวกันนะวัคซีนที่มีอยู่ในมือเนี่ยก็มีเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และขณะเดียวกันนะตอนนี้นะฮะก็ประสบผลค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยเกิดมาตรการของการผ่อนผันนี้เกิดขึ้น แต่มันมีอยู่ข้อหนึ่งแหละว่าเขาเรียกร้องให้ทุกคนนะมาฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดให้ได้เร็วที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดคุณได้รับวัคซีนกันได้เยอะๆแล้วเนี่ยจะมีมาตรการที่ดีกว่านี้อีก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเรากันเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนลาวจะเป็นแรงงานจะเป็นนักการทูตจะเป็นใครก็แล้วแต่แม้แต่คนไทยเองหรือคนต่างชาตินะครับสามารถที่จะเข้าไปในสปปลาวได้ง่ายขึ้นครับและกักตัวน้อยลงด้วย นั่นก็คือข้อหนึ่งนะครับนั่นคือคณะผู้แทนหรือทีมงานวิชาการทุกระดับนะครับที่ได้ไปเคลื่อนไหวหรือเฮ็ดเวียกรวมทั้งได้ไปสัมมนาอยู่ต่างประเทศนะครับที่พร้อมที่อยากจะกลับเข้ามานะที่สปปลาวเนี่ยจะต้องมีการตรวจเก็บเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับด้วยระบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับแล้วก็เพื่อกักตัวอยู่สถานที่ที่คณะเฉพาะกิจเนี่ยได้จัดเตรียมไว้เท่านั้นนะครับนั่นก็คือเพื่อการรอผลบ่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงบ่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงขอย้ำนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วระบบของการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงครับนั่นก็คือว่าบางทีอาจจะ หนึ่ง วัน หรือบางทีไม่เกิน สอง วันครับอันนี้ก็คงจะละไว้ในสถานที่เข้าใจนะครับและหลังจากนั้นครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาต้องกักตัว สิบสี่ วัน แต่ณตอนนี้ก็คือว่าให้ผลตรวจพบมาออกมาแล้วเนี่ยถ้าไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับให้ไปกักตัวและกักบริเวณอยู่ที่พักของตนครับเป็นเวลาต่ออีก เจ็ด วันอืม หมายความว่าตอนนี้ไม่ต้องกักตัวในโรงแรมแล้วนะเข้าไปกักตัวที่บ้านครับแต่จะต้องกักบริเวณจริงๆนะครับ เจ็ด วัน พร้อมกับปฏิบัติมาตรการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นี้ด้วยนะครับอันนี้ข้อแรกสำหรับคณะภาครัฐคณะผู้แทนคณะหน่วยงานนักวิชาการของสปปลาวที่เดินทางออกไปต่างประเทศแล้วก็กลับเข้ามานะฮะ อันที่สองก็คือนักการทูตคล้ายๆกันครับคือนักการทูตพนักงานสถานทูตพนักงานผู้ต่างหน้าองค์กรสากลนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเครือข่ายหรือว่าสหประชาชาตินะฮะองค์กรต่างๆนะครับที่มีภารกิจนะครับที่จะเข้ามาที่สปปลาวเนี่ย ข้อนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันครับก็คือตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับแล้วก็กักตัวในสถานที่ที่คณะเฉพาะกิจเนี่ยเขาจัดไว้ฮะก็คือในโรงแรมนั่นแหละฮะไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงเหมือนกันครับแล้วก็กลับไปกักตัวอยู่ที่เรือนนั้นๆของตนนะครับเป็นเวลา เจ็ด วันเหมือนกันครับอันที่สามครับอันนี้ก็กลุ่มนักธุรกิจนะฮะอันนี้ก็คือเป็นชาวต่างชาติที่ไปลงทุนนะครับเป็นนักธุรกิจหรือนักลงทุนที่ได้รับการอนุญาตให้มาดำเนินธุรกิจหรือมาลงทุนที่สปป.ลาวนะครับมีหลายคนได้ตั้งคำถามนะฮะฉันจะเดินทางเข้าไปขอเดินทางเพื่อเข้าไปลงทุนธุรกิจเพื่อไปดูงานอะไรอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยนั่นคือนักธุรกิจเนี่ยจะต้องมีปลายทางฮะหรือองค์กรหรือบริษัทเนี่ยจะต้องมีการตอบรับนะฮะนั่นก็คือว่ามีตัวตนมีบริษัทนั้นๆจริงนะฮะที่เข้าไปเกี่ยวข้องงานกันไปดูงานกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะนั้นถึงจะเข้าเกณฑ์ของข้อนี้นะฮะแต่ข้อนี้ต่างจากข้อข้างบนนะครับก็คือว่านักธุรกิจหรือนักลงทุนเนี่ยที่ได้รับอนุญาตเข้ามาแล้วนะครับในการขอวีซ่าเข้ามาดำเนินการธุรกิจที่อยู่ในสปป.ลาวเนี่ยจะต้องมีการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับและกักบริเวณอยู่ในสถานที่ทางด้านหน่วยงานเฉพาะกิจเนี่ยได้กำหนดเอาไว้เนี่ยบอกเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะฮะและถ้าเกิดผลบ่พบเชื้อนะครับก็สามารถออกไปปฏิบัติเวียกงานนะครับตามแผนที่กำหนดไว้ได้เลยนะครับแต่ต้องใส่อุปกรณ์ติดตามตัวครับและต้องปฏิบัติตามกฎและป้องกันของเชื้อโควิดนั้นๆด้วยอ่าข้อนี้กำลังจะบอกว่านักธุรกิจที่มาดำเนินธุรกิจนะฮะไม่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน เจ็ด วันครับแต่ต้องใส่อุปกรณ์ติดตามตัวครับอันนี้ผ่อนผันเยอะนะแล้วผมก็เชื่อว่ามันมีมาตรการอะไรบางอย่างที่มาควบคุมตรงนี้อีกทีนะฮะข้อต่อไปนะครับก็คือคนต่างประเทศนะครับที่เป็นนักวิชาการแรงงานผู้ประกอบการนักศึกษานะครับคนเชื้อชาติลาวนะฮะอันนี้ทุกคนเลยนะและครอบครัวพลเมืองของลาวนะครับเมื่อมาถึงสปป.ลาวแล้วเดินทางเข้ามาแล้วนะครับต้องได้เก็บตัวอย่างเพื่อกวดหาเชื้อโควิด สิบเก้า ครับในระบบของ อาร์ ที พี ซี อาร์ เหมือนเดิมครับแล้วก็มารอการพบเชื้อนะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงเหมือนเดิมนะฮะเข้ามาอาจจะกักตัว หนึ่ง วันหรือ สอง วันนะครับในการรอถ้าบ่พบเชื้อนะครับแม่นให้สืบต่อไปจำกัดบริเวณอยู่สถานที่พักของตนนะครับเป็นเวลาต่ออีก เจ็ด วันอันนี้กำลังจะบอกว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้หมายความว่านักท่องเที่ยวนะครับกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นคนชาวต่างชาติเนี่ยต้องเป็นนักวิชาการนะครับต้องเป็นแรงงานหรือผู้ประกอบการนะครับที่มีวีซ่านะครับในการประกอบการจะเป็นแรงงานนั่นคือพนักงานนะครับที่เขามีบริษัทที่อยู่สปป.ลาวแล้วเนี่ยอนุมัติให้เขาเข้ามานะฮะแล้วก็ได้วีซ่าจากสปป.ลาวด้วยนะฮะขณะเดียวกันคนทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาจะเป็นแรงงานไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ทุกคนที่เป็นพลเมืองของลาวเดินทางเข้ามาที่สปป.ลาวตอนนี้ ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ พักอยู่ในโรงแรม หนึ่งถึงสอง วันบอกเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับไปที่บ้านครับแล้วก็ไปกักตัวอยู่ที่บ้าน เจ็ด วันแต่ว่าต้องใส่อุปกรณ์ติดตามตัวครับของคณะแพทย์นะครับพร้อมทั้งต้องปฏิบัติตามป้องกันและควบคุมการติดเชื้ออย่างเข้มงวดด้วยอ่า เขาอนุมัติให้คุณไปกักตัวที่บ้าน แต่คุณต้องใส่เครื่องติดตามตัวด้วยครับ เพราะอะไร เพราะว่าแต่ละคนกลับไปบ้านเนี่ยไปแต่ละที่เนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคน ถ้าคุมไม่อยู่นั่นหมายความว่ามันจะเกิดระบาดรอบสอง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันครับ ช่วยกันวางมาตรการช่วยกันคุ้มครองดูแล และช่วยกันอย่าให้ที่บ้านเนี่ยติดเชื้อด้วย เราไม่รู้หรอกครับว่าโอเค เราผ่านมาแล้วล่ะ เราไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ใครจะไปรู้ล่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นหนึ่งอันที่เขาสามารถควบคุมได้คือใส่เครื่องมือติดตามตัวครับ ว่าคุณน่ะได้ออกไปไหนหรือเปล่า คุณอยู่ในห้องนั้นๆหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเราต้องช่วยกันครับ ถ้าเราช่วยกันผมเชื่อว่ามาตรการอันเนี้ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดทุกคนไม่ช่วยกันนะครับ แล้วทำให้มันเกิดหละหลวม แล้วก็เล็ดหนีหลุดลอดไปเนี่ย ผมเชื่อว่ามาตรการอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่โผล่ขึ้นมาอีกก็ได้นะ ตอนนี้เราต้องช่วยกันนะฮะ และผมก็เชื่อว่าอันนี้มันเป็นข่าวดีมากๆเลยนะ อันต่อไปครับคือกรุ๊ปทัวร์ครับมาแล้วครับ นั่นก็คือคนทั่วไปนะฮะไม่ได้เป็นพลเมืองลาวไม่ได้มีธุรกิจ ไม่ได้มีการลงทุน ไม่ได้เป็นนักการทูตนักวิชาการอะไรก็แล้ว แต่เป็นคนธรรมดาทั่วไปนะฮะนั่นคือนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มนั่นเองนะฮะเขาได้ประกาศออกมาแล้วนะเมื่อก่อนหน้านี้ว่าอยากให้ท่องเที่ยวเหมือนกันแต่เป็นกลุ่ม นั่นคือเขาบอกว่าที่จะเดินทางเข้ามาลาวนะครับภายใต้โครงการท่องเที่ยวลาวสีเขียวเนี่ยเมื่อมาถึงสปปลาวแล้วนะครับก็ต้องมีการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับด้วยระบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นั่นคือเขาได้บอกออกมาแล้วนะครับแล้วก็พักอยู่ที่โรงแรมที่คณะเฉพาะกิจได้กำหนดไว้ เพื่อรอผลการตรวจเชื้อบอกเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งบอกเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนั่นคือประมาณ หนึ่ง วันนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะถ้าผลตรวจออกมาแล้วนะครับบอกพบเชื้อก็จึงอนุญาตให้ออกไปเคลื่อนไหวไปดำเนินตามแผนท่องเที่ยวต่อไปนะครับแต่ต้องใส่อุปกรณ์ตามตัวด้วยนะครับทุกคนขณะเดียวกันก็ต้องปฏิบัติตามการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อด้วยนะครับนั่นคือการเดินทางท่องเที่ยวแบบลาวสีเขียวนั่นเองนะฮะนี่คือจุดเริ่มต้นครับขอให้มาเถอะครับจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ผมว่าดีหมดนะนะฮะแล้วผมก็เชื่อว่าอีกหน่อยมันจะผ่อนผันได้มากขึ้นมากขึ้นครับทั้งหมดนี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าผลออกมาแล้วพบเชื้อเป็นบวกนะครับก็คือ เขาแม้นสามารถเข้าปิ้นปัวอยู่โรงหมอนะครับหรือศูนย์ปิ้นปัวหรือปิ้นปัวอยู่สถานที่พักเรือนของตนขึ้นอยู่กับอาการนะครับอย่างน้อยเป็นเวลาสิบวันครับโดยอิงตามอาการของผู้ติดเชื้อแต่ละกรณีนะครับตามคู่มือแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขในแต่ละระยะครับแน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครเข้ามาถึงแล้วเกิดมีการติดขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยเดียวดายนะครับถ้ามีอาการหนักอยู่ในเคสมีผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวหรือเปล่าค่อนข้างที่จะมีอาการเพราะฉะนั้นเข้าไปอยู่ในโรงหมอทำการปิ้นปัวครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ยังปกติแต่พบเชื้อนะเขาสามารถที่จะรักษาอยู่ในโรงแรมบุคคลต่างชาติที่ยังไม่มีอะไรนะฮะยังไม่ใช่เป็นคนพลเมืองนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นพลเมืองแล้วถ้าเป็นคนแข็งแรงเนี่ยสามารถปิ้นปัวอยู่ที่บ้านได้ครับเพราะว่าตอนนี้มีลักษณะของ Home Isolation ครับ Home Isolation มันคือการรักษา ปิ้นป่วยอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ส่งข้าวส่งอาหารนะฮะไปที่บ้านแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงและพร้อมกันนั้นต้องได้ยารักษาอย่างทันท่วงทีนะครับคุณก็จะกลับมาหายได้อย่างเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับในระยะของการดูแลถ้าเกิดว่ายังไม่หายเนี่ยนั่นคือก็จะต้องเข้าไปอยู่ในโรงหมอต่อไปนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนักเดินทางและนักท่องเที่ยวก็ต้องปฏิบัติตามนี้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเราซื้อประกันครับนั่นคือการซื้อประกันที่เข้าไปในประเทศนั้นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลาวเข้ามาไทยนะครับไทยหรือเข้าไปลาวนะฮะการซื้อประกันมันคือการ cover คือการคุ้มครองการค่าใช้จ่ายพวกนี้แหละครับถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยอยู่สิบวันรักษาหมอต้องใช้เงินทั้งนั้นครับและประกันเนี่ยแหละครับจะเข้ามาคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลของเรานั่นเองต่อไปครับสำหรับคนต่างประเทศนะครับที่อาศัยอยู่ในสปป.ลาวอ่าอันนี้คนต่างประเทศไม่ว่าคนไทยจะเป็นคนชาติอะไรที่ยังอยู่ในสปป.ลาวณตอนนี้นะครับรวมทั้งผู้เดินทางเข้ามาสปป.ลาวตามอนุมัติของคณะเฉพาะกิจขั้นศูนย์กลางนะครับต้องได้ดำเนินการติดตั้งและลงทะเบียนแอปลาว เค วาย ซี นะครับอันนี้ออกมานานมากแล้วนะทุกคนต้องลงนะฮะลาว เค วาย ซี เพื่อที่จะเข้าไปถึงระบบบริการคือลาวสู้ๆนะฮะลาวสู้ๆเนี่ยจะเป็นการสมัครสร้างรหัสวัคซีน ไอ ดี นะครับอ่าเราจะไม่มี ไอ ดี พาสปอร์ตแล้วนะจะเป็นลักษณะของวัคซีน ไอ ดี ครับเพื่อที่จะเป็นการยั่งยืนการสักวัคซีนครับว่าคุณได้เข็มสองเข็มสามมาแล้วเนี่ยนั่นคือจะเทียบเคียงกับสิ่งที่คุณได้รับนะครับแล้วก็กรอกเข้าไปนะฮะสถานการณ์ความเสี่ยงของตนเองด้วยในเวลาการเคลื่อนไหวเดินทางนะครับเข้าไปสำนักงานของรัฐโรงงานร้านค้าร้านอาหารและสถานที่ต่างๆต้องใช้ลาวสู้ๆนะฮะในการสแกนในการเข้าใช้บริการในแต่ละที่นะฮะอันนี้รวมถึงชาวต่างชาติที่อยู่ในนั้นด้วยนะและคนใหม่ที่เข้าไปในประเทศด้วยครับต้องติดตั้งผมเชื่อว่าลาวสู้ๆเนี่ยทุกคนต้องใช้ครับต่อไปคือเห็นดีอนุญาตให้กระทรวงการต่างประเทศออกวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวเป็นกลุ่มอ่าอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาประกาศออกมานั่นคือโครงการเปิดให้ดำเนินการเข้าไปทดลองและตอนนี้กำลังจัดเตรียมกันอยู่ตอนนี้เปิดไฟเขียวแล้วครับให้กระทรวงการต่างประเทศนะครับ อนุญาตให้ออกวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มที่เดินทางเข้ามาสปป.ลาวนะครับภายใต้โครงการเส้นทางสีเขียวครับที่รัฐบาลได้อนุญาตนะฮะโดยรับประกันให้นักท่องเที่ยวต้องติดระบบ คิว อาร์ Code นะครับวัคซีน ไอ ดี นะครับเพื่อที่ใช้ในระยะของการท่องเที่ยวที่อยู่ในสปป.ลาวครับแล้วก็ออกวีซ่าให้กลุ่มเป้าหมายต่างๆตามที่ได้ระบุไว้เท่านั้นอันนี้หมายความว่าเข้ามาหกวันห้าคืนก็ต้องหกวันห้าคืนครับแล้วกลับออกไปครับไม่สามารถอยู่ต่อได้ครับอันนี้ก็คือเที่ยวลาวสีเขียวนะไม่ได้หมายความว่าเที่ยวลาวสีเขียวห้าวันหกคืนแล้วเนี่ยเอ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วหมายความว่าอันนี้ฉันเป็นกักตัวแล้วฉันไปอยู่ที่อื่นต่อได้ไหมอันนี้ยังไม่ได้นะฮะณเบื้องต้นนะครับต่อไปนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับเห็นดีของการด้านการเปิดด่านท้องถิ่นและด่านประเพณีสำหรับขนส่งสินค้าโดยมอบให้นครหลวงเวียงจันทร์และบรรดาแขวงต่างๆที่มีชายแดนติดกับต่างประเทศนะครับเดินทางและกวดกาและทั้งปรึกษาหารือเกี่ยวข้องกับด่านนั้นๆร่วมกันนะครับอ่าอันนี้เริ่ม สว่างขึ้นเลยครับมันอาจจะจะเดินทางไม่ได้ยังอาจท่องท่องเที่ยวไม่ได้คนธรรมดาสามารถยังไม่สามารถเดินทางได้นะครับแต่ด่านท้องถิ่นกับด่านสากลกำลังจะเปิดด่านได้แล้วครับสำหรับการขนส่ง เป็นข่าวดีมากๆนะมันเชื่อมโยงกันได้มากขึ้นนะและผมเชื่อว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีเนี่ย จะเป็นด่านสากลจะเป็นด่านท้องถิ่นอาจจะมีข่าวดีในภายภาคหน้าของการเดินทางไปมาหาสู่กันได้ครับข้อต่อไปคือเห็นดีให้เอกชนนะครับได้มีส่วนร่วมในการเก็บตัวอย่างเพื่อกดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับนั่นคือพวก เอ ที เค อะไรพวกนี้ครับก็เห็นดีนะครับให้แต่ละคนเนี่ยช่วยกันดูแลช่วยกันตรวจเชื้อกันนะขั้นแรกนะครับใครไม่มั่นใจก็ไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ต่อนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เขาได้สรุปออกมาแล้วนะผมฟังข่าวหลายๆครั้งนะครับนั่นคือส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยทำให้ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงเพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ใส่หน้ากากอนามัยไงทุกคนตรวจเชื้อด้วยว่าตอนนี้ฉันเป็นหรือเปล่าฉันเป็นหรือยังนี่คือจิตใต้สำนึกที่ดีของคนเราเลยครับเพราะว่าเราต้องระวังเราต้องคุ้มครองเราต้องดูแลครับไม่ใช่ว่าปล่อยไปเรื่อยๆไม่เป็นไรหรอกไม่ไปเป็นไรหรอกคำว่าไม่เป็นไรหรอกอะมักจะเป็นเสมอแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นหรือยังยังไม่เป็นใช่ไหมไหนลองดูซิเราจะไม่เป็นครับเพราะเรามีสติแล้วเราคุ้มครองแล้วเราป้องกันมันอยู่ครับข้อต่อไปคือมอบให้คณะเฉพาะกิจนะครับเพื่อป้องกันควบคุมการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ชั้นศูนย์กลางนะครับเพื่อการผลิตยาปิ้นปัวพยาธิโควิด สิบเก้า ให้สามารถผลิตได้เพียงพอกับความต้องการของสังคมอันนี้เขาเร่งเรื่องการผลิตยาด้วยนะต่อไปคือให้องค์การปกครองท้องถิ่นนะครับทุกชั้นเลยครับเพิ่มทวีปลุกระดมในการสักวัคซีนครับด้วยหลายรูปแบบแล้วหลายวิธีการเพื่อให้สามารถให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามารับวัคซีนหลายเท่าที่จะหลายได้ให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีนะครับว่าด้วยการเพิ่มทวีการสักวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยให้ได้มากที่สุด อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยครับทุกประเทศบนโลกใบนี้เลยนะครับถ้าได้วัคซีนกันจนกระทั่งถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นั่นคือการถึงจะติดเชื้อแต่ก็ยังไม่มีอะไรรุนแรงแล้วเรารักษาให้หายได้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ แต่ถ้าเกิดว่าในประชากรของประเทศนั้นๆยังได้วัคซีนกันน้อยอยู่เนี่ยเขายังจะไม่ปล่อยหรอกครับว่าให้เชื้อโรคเข้ามาในประเทศเขาเพราะว่าถ้าเกิดเชื้อโรคเข้ามาในประเทศเขาอีกคนที่เหลือที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเนี่ย จะสูญเสียจะเป็นอาการหนักและนั่นคือส่งผลกระทบให้กับระบบสาธารณสุขระบบโรงพยาบาลระบบยาระบบทุกอย่างเลยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเร่งระดมเลยครับเพื่อให้ทุกคนได้รับวัคซีนทำวิธีไหนก็ได้ทำทุกอย่าง ก่อนหน้านี้ สี่ห้า เดือนผมเห็นเลยครับคุณหมอ อยู่ที่สารวันนะฮะได้เขียนมาว่าเขาเดินทางกันประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงในทางที่แบบเข้าไปในลึกมากๆนะครับเพื่อที่จะเอา ยาวัคซีนเนี่ยไปฉีดให้ถึงที่บ้านทุกคนเขาพยายามช่วยกันอยู่นะครับแล้วตัวคุณเองล่ะครับทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นไทยหรือลาวออกมารับวัคซีนนะครับจะเป็นเข็มสองเข็มสามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้ออกมารับกันนะครับทุกคนเพื่อมาตรการดีๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกในเร็วๆนี้ครับข้อต่อไปนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับก็คือเห็นดีให้เปิดกีฬาทั้งในร่มและกลางแจ้งทุกประเภทเลยครับแต่ขอให้เจ้าของสถานที่เนี่ยป้องกันดูแลควบคุมอย่างเข้มงวดครับไม่ว่าจะเป็นบาลเตะนะฟุตบอลนะฮะแล้วก็แบดมินตันจะเป็นกีฬากลางแจ้งนะฮะสวนแคมโขงเนาะที่สวนเจ้าอนุวงศ์นะฮะได้ไปออกกำลังกายกันตอนนี้ก็ได้ออกกันแล้วเนาะผมว่า อยากไปมากๆเลยด่านเปิดเมื่อไหร่คิดถึงจังเลยนะฮะสปป.ลาว <laughs> แล้วก็ต่อไปนะครับอ่าอันนี้คือสืบต่อครับคือปิดโจ๊ะนั่นเองคือปิดสืบต่อในการปิดร้านบันเทิงและร้านคาราโอเกะนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการเดียวกันกับของไทยนะฮะเพราะว่าร้านบันเทิงกับร้านคาราโอเกะเนี่ยก็จะเป็นในสถานที่ที่ค่อนข้างปิดนะฮะแล้วก็ต้องใช้บางอย่างเนี่ยร่วมกันนะฮะมันก็เลยสุ่มเสี่ยงของการที่จะแพร่เชื้อได้ง่ายนะฮะตอนนี้เองเราก็เห็นใจนะฮะกับผู้ประกอบการของทางด้านสถานบันเทิงและคาราโอเกะนะครับแต่อดทนอีกสักหน่อยนะฮะแต่มันก็ช่วยได้จริงๆนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการแพร่ระบาดที่มากจนเกินไปนะฮะส่วนข้อสุดท้ายก็คือของสปป.ลาวนะครับให้องค์กรท้องถิ่นทุกชั้นอนุญาตและอำนวยความสะดวกให้แก่การบริการรถโดยสารผู้โดยสารผู้เดินทางด้วยพาหนะประเภทเดินทางไปมาระหว่างแขวงต่อแขวงเมืองต่อเมือง ให้ได้กลับมาอย่างปกตินะครับ เพื่อพนักงานขับรถต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสนะครับพร้อมเดียวกันนี้ก็ห้ามองค์กรปกครองทุกชั้นสร้างความยุ่งยากให้แก่การไปมาหาสู่กันการทำมาหากินของพลเมืองทุกคนในขอบเขตทั่วประเทศด้วยการกำหนดระเบียบการที่แตกต่างจากระเบียบการที่รัฐบาลได้ทำเอาไว้อันนี้เขาเปิดอะไรบางอย่างเพื่อประชาชนได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะ คืออย่าสร้างความยุ่งยากอย่าสร้างความลำบากให้กับประชาชนขอให้พวกเขาเดินทางได้กลับมาอย่างปกติฮะเมืองสู่เมืองแขวงสู่แขวงนะฮะอย่ากำหนดกฎเกณฑ์อะไรขึ้นมาเพื่อสร้างความยุ่งยากอันนี้เขาเล็งเห็นถึงความสะดวกสบายของประชาชนนะแต่ขออย่างเดียวครับก็คือทุกคนที่กำลังจะขึ้นรถโดยสารเนี่ยต้องสักวัคซีนครบโดสครับเพราะทั้งหมดเนี่ยเขาทำเพื่อคุณนะเพราะเขาไม่อยากให้คุณนะเจ็บป่วยลงแล้วก็มีอาการหนักนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นข่าวดีมากๆเลยนะเพราะจริงๆสปป.ลาวเนี่ยเขาเวลาเขาจะเปิดผ่อนผันเนี่ยเขาจะเปิดไม่เยอะนะฮะเปิดทีละนิดทีละนิดและผมก็เชื่อว่าครั้งนี้เป็นการเปิดที่อย่างเยอะมากๆครับและเขาก็มั่นใจมากๆนะฮะว่าในสิ่งที่คนในประเทศเขาเนี่ยเขาคุมกันอยู่นะฮะเขาตอนนี้เขากำลังจะเปิดให้คนกลับเข้ามาหรือต่างชาติที่จะเข้ามาเนี่ยก็ยังอยู่ในระบบและระเบียบการที่เขายอมรับได้และปฏิบัติได้ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็เป็นข่าวดีของพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ขอเอาใจช่วยเราทุกคนนะฮะแล้วผมก็ภาวนาเป็นอย่างยิ่งนะว่าผมจะได้กลับไปเที่ยวที่สปป.ลาวเร็วๆนี้ละ คราวหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ย เราจะมาแบ่งปันกันนะ กับช่อง ไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ จะได้ไปลาวแล้วนะทุกคน